สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้เลาะเป็นเลาะ พาพี่น้องเลาะมาเบิง คอกงัวแดงพี่น้องปุ้ยแม่นี่คือมาใหญ่แท้ สิเอาไปใส่ล่ะเอามากินหญ้าบ่
แม่ลูกอ่อนมัน
โอ้แม่ลูกอ่อนมีแต่งัวแดงบ่นี่
แม่นครับ
มีแต่งัวแดงทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับนี่ มีแต่งัวแดงทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับเจ้าของคอกนะครับคุยกับทพอแล้วก่อนเอาเสียบไม้ให้ผมนี่ เสียบไว้นี่ข้อนี่เด้อนี่กิ๊กลงไปเลยนี่อ่ะ นี่ อ้าวปุ้ยมีแต่งัวแดงงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ มีแต่โค้งใหญ่ๆนะครับนี่ เดี๋ยวจะได้คุยกันละนะครับเป็นอย่างคือได้ อ่าเลี้ยงแต่งัวแดงนะครับ จะถูกจะแพงขอให้แดงไว้ก่อนบ่หรือจังใด
มันคล้ายๆก็แบบมันหักมันมักมันนะครับมันมัก
อืมมันมักเนาะเอาก่อนอื่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอ ชื่อแน่
ชื่อพ่อใหญ่ไห้แดงบัวดงครับ
พ่อใหญ่ให้
ครับ ไห้
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ไห้
ไห้อ๋อ
นอนหูก
ไห้ฮอนกฮูกไม่โท
ครับ
ไห้เออชื่อแปลกไหมบ่ค่อยได้เจอเนาะชื่อแปลกๆพ่อใหญ่ไห้นามสกุล
<laughs> แดงบัวดง
แดงบัวดงอยู่บ้านอย่างนี้
อยู่บ้านโนนดอนกอยแพงใหญ่
โนนดอนกลอยแพงใหญ่
ตำบลแพงใหญ่ระวังเลย
บ่ค่อยได้เข้ามาเด้พี่น้องโนนโนนดอนกลอยนี่บ่ค่อยได้เข้ามาเลยนะครับพอดีผ่านมานะครับไป อ่าคอกของอะตอมมั่วซิ่งมาเมื่อกี้นะครับก็เลยเห็นเห็นจริงๆเห็นมองนี้ก่อนนะแต่ว่า ขับรถเลื่อยไปเมื่อกี้บ่เห็นพ่อเราอยู่นี่นะครับก็เลยขับรถไป ลองเชิงก่อนนะนะ <laughs> ขับกลับมาโอ้ยแล้วขนยามาเต็มเลยนะครับนี่
ขนยังสี่ละคู่มือครับ
ขนซุมือบ่
แมนครับ
โอ้คือได้เลี้ยงงัวแดงหลายแท้ มันมัก
คือแตะกี้ก็บ่แม่นว่าตามกระแสดอกมันมักไปจังซั่นนะครับ
โอ้
แตะกี้ก็มีงัวขาวในอยู่ก็เลย ขายออกไป
อืม งัวขาวก็เป็นเป็นงัว บามันผสมบ่
ผสมบราห์มันครับ
เป็นบามันพื้นบ้านจังซี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบ่
แต่กี้มันก็เป็นไทยขี้แกน
อ๋อไทยขี้แกน
ไทยขี้แกนก็เลย มันมันก็ตามกระแสน้ำเนาะบราห์มันเข้ามา
เออเออ เออ
แต่กี้หูยาวเข้ามาก็บ่ค่อยมักบ่ค่อยมักมักบราห์มันมากกว่า
อืม บ่ มักบามันมักเนื้อมากกว่า
ก็เลยค่อย ค่อยขยายขึ้นมานะครับค่อยเอาตัวอื่นมาผสม
อืม ครับ
ตัวเลือดลอยมาผสมจังซี่
อืมครับ
นี่ก็ผสมเทียมหมดเลยครับ
ก็พัฒนาเอาจังซี่ผสมเทียมเบิดเลยแม่นบ่
พัฒนาเอาเรื่อยๆ ก็ออกมาได้จังซี่ ออกมาได้
เหลือเหลือจักโตนั้นในคอกผมลืม
เหลือเก้าตัวครับ
เหลือเก้าโตวัด งัวอัน ผสมเทียมเบิดเลยบ่นี่นี่
แม่นครับ
ซัมพอเวลามันยืนมันงามแหมผมว่า
ครับผสมเทียม
แม่เข้ามันเป็นจังไดตะกี้
แม่เข้าก็เป็นแบบ อ่าไทยกลางครับ
ไทยกลาง
ครับตอนผม
ไทยกลาง
ตอนพ่อแม่เลี้ยงนั่นก็เป็นไทยขี้แกน
โอ้ไทยขี้แก่นมันก็น้อยแหละเนาะ
ไทย น้อย
แม่นบ่
น้อย
อ่ะตอนนี้
วันนี้ผมก็เลย ผมมาเลี้ยงตองสิก็ขายขี้แกนออกแน่บางทีก็ลูกขี้แกนยังอยู่สินะครับ
อืม เออเออ
ลูกขี้แกนยังอยู่ก็
เฮากะ เฮาก็สมงัวหลอดเอาจังซี่เนาะมันก็พัฒนามาเรื่อยๆแม่นบ่
ตัวใด ครับผสมหลอดเอาก็เริ่มใหญ่มาเรื่อยเริ่มใหญ่มาเรื่อย
เออนี่คือจังซี่นี่ใหญ่แห้งนี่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 
ครับจังซี่ก็
นี่นี่ มีจักปีแล้วนี่
ตัวนี้สามปีกว่าครับ
สามปีกว่า
ครับ
ในลูกน้อยน้ำได้นี่ตัวผู้หรือตัวเมียครับอัน
ตัวผู้ครับตัวผู้นี่
โอ้ได้บักทึกน้อย
ลูกบัก ลูกบักสามหนึ่งนี่
นี่ เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
โอ
ออก้มาสวยแล้วครับตัวนี้
งามตัวละเนาะพ่อแม่มันใหญ่เนาะ
ครับ ออกมาเกือบเจ็ดสิบแล้วล่ะนี่คันมันคันมันเป็นราคานี่
เจ็ด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
ครับ
ก็คือ
งาม ตัวนี้ถือถือว่างามอยู่ครับ
เจ็ด ลูก เค เอฟ งามอยู่ครับตัวนี้ แต่เสียดายมันบ่เป็นราคาเนาะช่วงนี้เนาะ
แมนแมนครับถือกหลาย
ถือหลาย
คมนี่ยังมากก็สองหมื่นห้านี่
นี่บ่
แมนครับ
ขายบ่นี่
แมน
บ่คันสิขายนะขายบ่
บอสมมติว่าถ้าจะขายน่ะ
โอ้แต่ว่าบ่ขาย
เขาให้ คันเขาให้นี่สองหมื่นห้าเท่านั้นล่ะ
เออ เอาจังนี้พ่ออยากได้หลายปานใดโคมนี่เอา
<laughs> ผมยังบ่ได้ว่าขาย
บ่ท่านว่าขายโอ้เบิ่งทีละพี่น้อง
ครับ
โคมนี่ว่า สองหมื่นห้าพัน ว่าซั่นอันแม่มันก็บ่ทันผสมเนาะ แม่มันผสมแล้วบ่ครับแม่มัน
แม่มันขึ้นแล้วยังผสมครับพ่อลูกยังน้อยอยู่
ขึ้นแล้วบ่ทันสมแม่นบ่โอ้
ขึ้นเท่านึงแล้วครับ
ลูก ลูกยังกินนมอยู่
แม่นอยู่ครับพ่อลูกมันได้ประมาณสามเดือนนี่ครับ
อืม ลูกก็งามอยู่ตัวละเนาะปกติคันออกมาเป็นตัวผู้นี่เฮาสิเฮ็ดจังได
มันขึ้น อ๋อเป็นตัวผู้หันมันงามจริงๆก็เอาไว้เอาไว้ก่อนครับ
โอ้เอาไว้โอ้ย เอาไว้เนาะเผื่อมันใหญ่ไปมีคนซื้อไปเฮ็ดแนว
ครับ แม่นครับ
มันก็สิได้ราคากว่าขายเป็นเนื้อแม่นบ่
ครับ
เอาคู่นี้นะตกลงเปิดราคาไหม บ่ขายบ่ว่า
ยังบ่ได้ยังบ่ได้เปิดหรอกครับ
บ่ทันได้เปิดพี่น้องแต่ว่าพอแล้วอะอย่างหลายคนมาซื้อก็ สองหมื่นห้าพัน
มันมันถือครับช่วงนี้ขายบ่ได้ดอกคือเปิดกับบ่กล้าเปิดแพงเลยครับ
มันถูกแม่นบ่อ๋อ อืมอืมอืม
สมมติว่าเปิดจังซี่
ก็ดีนะแต่มันเป็นลูกงัวเกิดกับเฮาเนาะ
ครับอัน ตอนตอนราคาวางปีปีที่แล้วนี่
เออเอาเออ
เก้าหมื่นแสนคนนี้ครับนี่คู่โคมนี่ครับ
โคมนี่แม่นบ่โอ้
แมน ตอนมันท้องไอ้มันเอื้อยมันนั่น
อ่าอ่า
ตอนมันออกเอื้อยมัน
ครับ
เอื้อยมันแบบนี้ล่ะ เต็มเป็นตัวแม่
อ่า
งามงามอันนั้นลูก
ยังอยู่อยู่บ่เอื้อยมัน
ลูกซีวายตัวนั้น
ซี วาย ศูนย์เท่าใด
ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
มาแมน
ศูนย์เก้าหกหรือศูนย์เก้าหนึ่ง
เฮ้ยศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกแมน
ไอ้ มันงามจังซี่เหรอครับนี่
อืมอืม
เขาให้สิบหกแสนหก
เขาให้แสนหกจักเดือน
แมนนี่ละลูกซ้ำนี่ละ
สี่เดือนนี่
ปี แมนปีที่แล้วเลยครับ
โอ้แล้วมันไปใส่แล้วเดี๋ยวนี้
นั่นแม่มันมันอยู่หันนั่น
โอ้ยังอยู่นั่นแม่นบ่
แมนเอื้อยมันนั่น
เอื้อยมันไปพาไปเบิ่งเอื้อยมันเนี่ยโอ้แสดงว่า
แต่มันจอยช่วงนี้มันจอย
แสดงว่าแม่นี่มันให้ลูกงามเนาะ
ให้ลูกงามครับ
ว่าแต่ผสมงัวหลอด
ซีไว้เออ ลูกซีไว้
อืมอืม ว่าแต่ผสมงัวหลอดเนาะ
ครับผสมหลอดมันงามอีอีนั่นออกมาจังสี่เหรอตอนออกใหม่ๆนี่
อืมแต่ว่าผมผมมักงัวคอกนี้อยู่อย่างหนึ่งมันทรงมันงามแหมนี่เบิ่งติล่ะ
นั่นนั่นเอื้อยมันนางมากนะครับนั่น มันจอยมาเลยบ่งาม
โต๊ะ โต๊ะซ้ายหรือโต๊ะขวา
ตัวตัวนี้ครับ
โต๊ะขวาแม่นบ่อ๋อ
ครับตัวบ่มีเขานะครับ
โต๊ะบ่มีเขา
แต่ผม
เฮาเฮ็ดเขาบ่หรือว่ามันบ่มีเอง
ผมเฮ็ดเขาเลยเห็นมันงาม
โอ้เฮ็ดเขามันจี้จี้เขาเนาะ
เพราะมันจอยมันบ่งามปานใดเพราะว่ามันยัง
<coughs> อืม
ผสมแล้วล่ะนี่
ผสมแล้วแม่นบ่
แม่นครับ
แต่ก็ยังจ่อยเนาะสมแล้วก็จ่อยเนาะ
จอยครับติด
ได้จักเดือนแล้วติดได้จักเดือนแล้ว
สงสัยยังบ่ติดเหรอครับ
ยังบ่ติดแม่นบ่
ครับสมหลอด
โอ้นี่มันลูกศูนย์เก้าหก
งามเป็นตะงามเลยครับ
ลูกซีวายแม่น
ครับ
แต่งามเนาะหัวหัวกระจุกน้ำเนาะ
ครับหัวหัวทับทำเอาเอง
เออทำเอาเองแม่นแต่ว่ามันก็งามแม่นนั่น
เห็นมันงามก็เลยทำนะครับ เขาให้แสนหก
คอยแสนหก
ระวังระวังโอ้
ตอนเป็นราคาแม่นวะ
ถอดถอด ถอดเหรอแมนครับ
โอ้แล้วซุมือนี่เด้
ซุมือนี่โอ้ย หมื่นหายังบ่ได้เลย
<laughs> หมื่นห้ายังบ่ได้แม่นมันจ่อยเนาะ
ครับ ครับ
สำคัญคือมันจ่อยน้ำมันเป็นงัวโค้งอ่ะตอนเนี้ย <coughs> นี่ เขาให้แสนหกนะครับ
นี่มันมันมันจะเข้าสองปีแล้ว
สี่เดือน อ่า
ไอ้ตอนมัน ตอนนั้นนั่งนั่งซ้ำนี่นะ
อือฮึ
ก็ให้หกหมื่น
อืม
ตอนมันนั่งนั่งตอนนั้นเป็นราคาเด้วาง
ครับ เออช่วง
ปีก่อนนั่น
ช่วงมันเป็นราคาเนาะ
ครับก็ให้หกหมื่นผมก็บ่ขาย
นี่นี่ โอ
มาที่นี่เหลือหมื่นหานี่ละ <laughs> ปีนี้เป็น
้ <laughs> ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกเขาให้แสนหกไม่ขายตอนนี้เหลือหมื่นห้าก็ไม่ขาย
รวมรวมแม่หมื่นหมื่นหก โอ้ยแสนหก
ไหน เออโอ้รวมแม่นั่น
แม่นรวม
รวมแม่นั่นแสนหกบ่ขายอืม
อีนี่ได้แสนหานี่
นี่บ่
วางวางพร้อมกันกับอีนั่นล่ะ
โอ้ตัวเดียวบ่หรือลูกน้ำ
บอก็ ลูกขายไปแล้วครับ
โอ้ลูกขายไปแล้ว
ลูกเถิกคือกัน
ลูกเถิกคือกัน ขายไปหลายวันไหนลูกเถิก
ลูกเถิกขายสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามสองปีวะ
สองปี
สองปีเนาะ ก็เป็นราคางัวเนื้อเนาะ
เป็นราคางัวเหนือ
ราคางัวเนื้อนี่
ลูกมันก็งามงามเด้
โอ
อีนี่
้
สูงแต่มันขามันมันขามันตำหนิขาสิงครับ
อ่าขาสิงขาบ่งาม
ขามัน แมน ครับขามันสิง
เขาให้แสนห้าแม่ลูกโคมเนี่ย
แมน แมน บ่ขาย
บ่ขายคือกัน
<laughs> เพราะมันงามนะ
สู้มือนี้เขาให้สองหมื่น
ตอนนี้ ยังยังได้กับบ่ถึงดอก
ถึงบ่ บ่ถึงบ่นี่
ทันตัวเดียวประมาณนี้แหละสองหมื่นนี่แหละ
ประมาณสองหมื่นแล้วเนาะตัวเดียว
แต่มันติดแล้วอีนี่สมแล้วนี่
อ๋อสมแล้ว
ติดติดแล้ว
สมสมตัวใดไว้
ประมาณสามเดือน
สมสมหลอด
สมจำไม่ได้ <laughs> หลายตัวจำไม่ได้
จำไม่ได้เนาะ โอ้แต่ว่ามีแต่งัวแดงนี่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 เขาถ่ายอยู่ได้นี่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 
อีนี่แต่มันมันงามอยู่แต่มัน
ตัวนี้นี่
มันยังหน่อยอยู่นะครับ
อืมนี่งามอยู่นะ ตัวนี้ป้าดพี่น้อง
งามแต่ยังเล็กอยู่แม่มันตัวนั้น
แม่มันตัวเตี้ยนี่ใช่ไหม
ครับ
นี่นี่แม่มันนี่ อันนี้เขาซื้อมาบ่ลูกเกิดกับเขา
เอ้า ลูกอยู่ในนี้เลยครับ
โอ้เกิดเกิดอยู่นี่ก็พัฒนาจากงัว อ่า
แต่ตัวนี้ซื้อมานี่
ตัวนี้ซื้อมาใช่ไหมตัวใหญ่นี่นะ
แมน แมนซื้อมาแปดหมื่นครับ
ซื้อมาแปดหมื่น ปาตีโท ซื้อแปดหมื่นเขาให้แสนห้าทั้งแม่ทั้งลูก
ไม่ขาย
ไม่ขายกำไรเจ็ดหมื่นคักๆเลยเนาะ
แมน
คันขายเนาะ
ตอนซื้อมาตอนท้องได้ครับก็ให้
เออเออเออมันกำลังงามเลยเนาะตอนท้องเนาะ
แมนท้องตอนยังมาออกลูก
เป็นจังใดคือบ่ซื้อมาขายไปมันจังใด
มันช่วงนั้นไม่ว่าคิดว่าง่วงมันจีจี
พุ่งไปอีก
มันจะพุ่งไปอีกนะครับ
โอ้
เพราะคน เรียก เอ๊ะห้องแสนหานี่เขาว่าขายดีบ่ขายดีบ่อย่างสินะ
โอ้มาตอนนี้พิษขาดเลย
วันนี้พิษขาด
มันละดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงมา
ดิ่งลงอย่างเดียวลงอย่างเดียวเลย
โอ้ลงอย่างเดียวเลยนี่นี่นี่นะไอ้ตัวใหญ่ๆนั่นล่ะข้างในนั่นล่ะ
ตัวใหญ่นั้นงัวซื้อมาเหมือนกันครับตัวนั้น
โอ้ซื้อมาหลายปานไหน
ซื้อมาสามหมื่น
ซื้อโดนแล้วบ่
มันหลายปีแล้วละประมาณ
โอ้หลายปีแล้ว
สี่ปีแล้วล่ะ
บ่แม่นขายลูกมันไปจนได้คุ้มแล้วบ่
ลูกมันก็ นี่ตัวหนึ่ง
นี่
แมนแล้วก็นี่ตัวหนึ่งอีนี่มันเป็นลำบีสกินมาเลยหน่อยครับนี่
โอ้นี่แม่นบ่เอาสองตัวนี่แม่ลูกเอ้ยเอ้ยน้องกัน
ลูกตัวนั้นเลย
เอ้ยน้องกันเนาะนั่นเนาะ
ครับเอ้ยอีนี่น้องอีนี่
เออนั่นอันตัวนั้นตัว
แล้วแล้วลูกมันแทงแทงตัวหนึ่ง
ตัวไหนตัวตัวนู้นน่ะเหรอ
อีนั้นอะ ครับแทงตัวผู้แทง
มันแท้งแม่นบ่อ๋อ
ได้ลูกสามนี่แหละ
แล้วตอนนี้เด้
ตอนนี้สมอยู่ครับนี่สม
สมอยู่ท้องจักเดือนแล้วนั่นท้องเห็นตึงๆแล้ว
ใกล้จะออกแล้วแหละประมาณเจ็ดเดือนแล้วแหละ
ใกล้จะออกแล้วแม่นบ่เจ็ดเดือน
ครับ ประมาณเจ็ดเดือน
นมเริ่มไข่แล้วมั้งเนาะนั่นเนาะ
แมนครับ
นมเริ่มไข่แล้วโอ้นี่นี่พี่น้องมีแต่งัวแดงตอนนี้บ่ท่านมีตัวเปิดราคาเลย
ยังยังเลยครับ
เลี้ยงอย่างเดียว
เลี้ยงก่อนเพราะว่ามันถูกมาก
อืม
ถ้าเปิดก็อายอายเปิด
<laughs> อายเปิดอยากเปิดราคาก็อายอายเปิดเพิ่นว่า
อายเปิด
เว้าแพงไปก็เออกะก็ว่าสิว่าเฮาเว้าแพงเนาะ
สมัยตะกี้ซ้ำนี่ก็สองหมื่นห้าแล้วครับนี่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 
เออน้อยๆนี่เนาะโตนี่
ครับนี่จังสี่สองหมื่นห้าแล้ว
โอ้ยแต่อี
ซับอีนั่นก็สี่หมื่นห้าแล้วนั่น
อืม
สี่หมื่นห้าแบบขายง่ายซ้ำเด้ครับ
แม่นบ่
แมนอีนั่นก็ให้อ่าผมจะเอาแสนเอ็ดเขาให้เก้าหมื่นเก้าแล้ว
อ่า เขาให้เก้าหมื่นเก้าเฮา
กับลูกมันนี่นี่นี่กับลูกเป็นลำปีสกินเนี่ย
เฮาเข้า เฮาเข้าไปเฮาเข้าไปเบิ่งได้บ่นี่
เขาได้ครับเขาได้
ไปไปทางใดนี่ไปพูดบ่
มันมันมันเดินยากหน่อยผมถอดไฟแล้วแหละ
ถอด ถอดไฟแล้วเนาะ
ครับเดินมาทาง
เมื่อ เมื่อวานก่อนถือไหมจับจืดโหลด <laughs> เจ้าของเขาบ่อยู่ <coughs> บ่บ่แคะบ่ดื้อเนาะงัวอยู่นี่เนาะ
บอบอบอครับ
แต่ว่าบ่มีโตเปิดราคา
<coughs> ยังไม่มีตัวเปิด
นี่นี่ก็ใหญ่คักพี่น้องนี่ใหญ่คักเลยนะครับนี่พาพี่น้องมาเบิ่งคอกงัวแดงพี่น้องก็ขายอยู่ <coughs> ก็มีขายเรื่อยๆแม่นบ่ครับ
ผมวางวางแรงนะผมขายผมขายหกตัวได้เจ็ดหมื่นสี่ยังวะ
วังแรก
วางแรงนี่นะครับ
<laughs> หกตัวนี่มีงัวอย่างไหนก็ได้เจ็ดหมื่นสี่
งัวคือกันนี่แหละ
โอ้
แต่มันเป็นตัวผู้อยู่สามตัวแล้วก็โค้มตัวหนึ่ง
เออหกตัวเจ็ดหมื่นสี่
แมน
ตก
ยังบ่ถือคักได้นั่น
บ่
ครับเขาเอาไปแล้วยินนี่น่ะมองเคียงเนื้อน่ะ
เออ
เขาเอาไปโค้มนั่นสองหมื่นสามเขาได้สองหมื่น <laughs> เอาไปถึง
รูปอีก
รูปครับพ่อข้า
พ่อหมอพ่อหมอนตัว
แมน
พ่อหมอนอยู่อันบ้าน
น้องน้องเล่านั่น
เออบ้านอ้น
แมนน้องน้องน้องเล่านั่นล่ะ
เออ
เขาซื้อไปบ้านแดงนั่นเด้ไอ้ง้อผมนั่น
เออเออเออซื้อสองหมื่นสาม
ซื้อสองหมื่นสามไม่ขายได้สองหมื่น
โอ้กำไร
เขา
กำไร
พอเขาซื้อเขาเขาคิดว่ามันสิได้น่ะนะจักพันสองพันจังสินะ
เขาคิดว่ามันสิได้เนาะ โดนแล้วบ่นี่
วังแรงนี่แหละครับเมษานี่นะ
วังแรง เมษาเอาช่วงนั้น
เมษามีนานี่
ช่วงนั้นมันบ่เป็นราคาอีหลีเนาะช่วงนั้นเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้พ่อใหญ่หมอนรับกรรมไป
เราเรามาซื้อไปหมดเลยเพราะยังหมอนซื้อไปหมดเลย
เจ็ดโตนั่น
แมนครับ
รับกรรมไปอันพ่อใหญ่หมอนบ้านอ้นบ้านอ้นอืม
แต่ ม้วนม้วนหาตัวเราจะได้กำไรอยู่ดอก
อืมอืมกะกำไรกับบ่ได้ว่าหลายเด้กำไรขายงวดซุมื้อนี้เอาไปตลาดนัดนี่แห้งแล้วเลยซุมื้อนี้กำไรนะ
ครับขายยากครับ
ขายยากเหลือเกิน บัดตานี้เฮาเลี้ยงหลายๆจังซี่นี่เฮาบ่ได้ปล่อยทุ่งบ่หรือจั่งใดเฮา
ตอนแรกปล่อยอยู่ครับแต่ตอนเขานี่ก็จังซี่แหละให้มันยางจังซี่ล่ะ
โอ้ตอนตอนแลงคือเกี่ยวข้าวแล้วก็ปล่อยลงเลย
ไฟปล่อยลงเปิดสายไฟก็ปล่อยไปเลยครับ
โอ้เฮามีปลูกหญ้านำบ่นั่นน่ะ
เฮา ก็ปลูกหญ้า
ปลูกหญ้าหยังนั่น
ปลูกหญ้าไหน
อ๋อ
หญ้าไหนกลายเป็นหญ้าหวายมั่งแล้วมันตาย มันอันนี้นะมันอันน้ำบาดาลหดแล้วมันตายเรื่อย
อืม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 
บัดนี้พอฝนตกมา หญ้าหวายเกิดเอ้า หญ้าหวายก็เอา
อืมอืมนั่นก็กินได้คือกันล่ะ
ครับ
เฮาอย่าตัดแก่เนาะ
แม่น
ตัดพอดีพอดีอ่อนหลายก็บ่ดีเนาะ
ออนไลน์ก็บ่ดี
อ่อนหลายก็ขี้เหลว
ทั้งพุ่นก็เป็นหญ้ากิมมี่
กินนี่เนาะอืมก็โอ้ก็ปลูกหลายอยู่ตัวละยาก็ได้เนาะ
ประมาณไรหนึ่ง ก็ ก็ตัดตายไปเรื่อยคือกัน
โอ้เลี้ยงนี่
นู้นอยู่ป่ากล้วยนั่นก็มีหญ้า
โอ้ปลากล้วยมันก็มี
ครับ
เลี้ยงเอาม่วนพี่น้อง
เลี้ยงเอามวลเลี้ยงเอาแบบว่า
ตอนนี้เลี้ยงเอาม่วน
บ่แม่นหวังกำไรนะครับ
อืมอืมก็
ก็เวลาเขาขาดเขินก็ได้ขายโตสองโตก็พออยู่
โอ้เวลาเราต้องการใช้เงินก็บ่ต้องไปหยิบยืม
แม่นครับ แม่น
ญาติพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ว่าขาดทุนนั่นมันบ่ขาดทุนดอกเฮาบ่มีหยังเฮ็ดอยู่แล้วเนาะ
อืม อาๆ
เฮาก็เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยมันออกลูกมาเฮาก็ คันเฮาบ่ซื้อเขามาแพงคือผมนี่ผม
อืมๆ
ซื้อเขามาแพงตัวนั้นก็ลุบอยู่แต่ก็
อืม
ขายตัวอื่นก็ได้อยู่จังซี่นะครับ
ก็ได้ได้ได้แต่ก็มันก็ได้ลูกเดะล่ะเนาะ
แม่นมันก็ได้ลูกอยู่บ่บ่ลุบหลายดอก
ได้ลูกขายลูกมันสองสามตัวก็ได้ทุนคืนแล้วล่ะ <coughs> แต่เราก็ต้องการซื้อมาเลี้ยงนำ
แม่น คันคัน
พัฒนานำ
แม่นคันพ่อค้าซื้อมาขายไปนี่บ่แน่จังซั่น
อืมอืม
อาจสิลุบก็ได้ <coughs> ก็ซื้อมาเลี้ยงแซงสิอีนี่ซื้อมา
โอ้ เออ <coughs> กำไรแล้วแม่นบ่นี่ลูกมันก็
สามหมื่น ก็กำไรแล้วเด้นี่ แม่นครับ
สองตัวแล้ว
แม่น
สองตัวก็ เขาให้ก็บ่ขายซ้ำ
แม่น
ลูกมันงามอยู่เดะน่ะสองตัวอืม
ลูกมันงามอีนี่ลูกงามอีนั่นเป็นลำปีสกินนั่น
อืม
คันมึงสั้นซ้ำแม่มันแล้วนี่
มันก็หยอดแหน่จักหน่อยล่ะเนาะ
ไอเอื้อยมันก็ได้ขายลูกมันเหรอ
อืม
เอื้อยมันได้ขายลูกมันเหรอ
พามาเบิ่งเป็นความสุขพี่น้องเลี้ยงงัว ก็ จะถูกจะแพงก็คือพ่อเราก็เลี้ยงงัวแดงนะครับ เพราะว่าคนอีสานเนาะ
คนอีสานมักแดง
มาเบิ่งนี่จั่งใดก็มักแดงไว้ก่อนล่ะเออ
มักแดง
อันขาวนี่บ่แนมกันเลยเดะ
ใจใจหนึ่งก็มักขาวอยู่แต่ว่าคันเฮาเอามาเลี้ยงนี่ มันจีแบบ กลายเป็น เขาบ่ต้องการ
เขาบ่ต้องการ
แม่นอยู่ครับ
เวลาขายก็เฮาก็สิขายแต่นายฮ้อยอย่างเดียว
แม่น
คือจั่งซี้มีโอกาสที่เขาสิซื้อไปเลี้ยงก็มี
แม่น
แม่นบ่ล่ะราคามันก็สิดีกว่านายฮ้อย
แม่น แม่น
เออ ถ้าเป็นงัวขาวนี่ซื้อไปตลาดอย่างเดียว
งัวขาวบะมันก็งามเด้เนาะครับเนาะ
ก็แม่นอยู่ครับเออ
เลือดลอยนี่โอ้
ถ้าเลือดลอยงามอีหลี
งาม
ครับ ก็ ถือว่าผู้ใดอยากเลี้ยงงัวน่ะซุมื้อนี้หา หาโตที่สายเลือดดีๆลางโตเป็นงัวเลือดลอย สามหมื่น สามหมื่นกว่าๆก็ก็มี
มีครับมี
มีครับแม่น ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะกล้าปรับเปลี่ยนบ่ บางคนน่ะมีงัว พื้นบ้านงัวลูกผสมงัวลูกกระทบอยู่อ่าแต่ว่าบ่ทันกล้าที่จะปรับเปลี่ยน
แม่น
เอางัวพันธุกรรมดีๆมามาพัฒนา
คันสิเลี้ยงงัวนี่ผมผมให้ให้คำแนะนำเลยว่า เราต้องเอาพันธุ์ดีๆมาเลี้ยงโลดบ่ต้องเลี้ยงหลายนะ
แม่นครับ แม่นครับ
สมมุติแต่ว่า อยากเลี้ยงเลือดร้อยนี่
อืม
เฮาเอามาจากสองโต
ครับ
ใครกูเลี้ยงงัวไทยบ้านนี่สิบโตเด้
ถูกต้องน้อยๆมันก็มีค่าพันธุกรรมล่ะ
มันมี มีมีมีคุณภาพกว่ากัน
เนาะ เออแล้วก็คุณภาพการแลกเนื้อ
แม่น
แล้วก็โครงสร้างรูปร่างก็คือ มันก็ดีกว่างัวงัวพื้นบ้านงัวอ่าไทกี้งัว
แม่น
กระโดนเฮาอยู่นั่นนะ
แม่นครับแม่น
แล้วสำคัญคือตอนเนี้ยมันน่าหามาเลี้ยงคักงัวเลือดเลยนะแม่นแม่นบ่ล่ะ
แม่น มันน่าหามาเลี้ยงเพราะมันกำลังถือเลย
แม่น
เกิดมันขึ้นมาอีกนี่เฮากำไรล้วนๆเลยเด้
เออแต่ว่าชาวบ้านเฮาเนี่ยบ่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็บ่ศึกษา นี่ลางคนเห็นเขาเจ้าเอางัวนอกมาเลี้ยงว่าอ่าพวกงัวญี่ปุ่นงัวหยังว่าโลละ สองพัน สามพัน น่ะบ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆมันสิขายได้เลยเดะ
แม่นมันต้องมี
มันต้องเลี้ยงให้เกรดแทรกไขมันแทรกได้แม่นต้องทำความเข้าใจแม่นบ่ล่ะ
เนื้อแทรก แม่นบ่แม่นเราเลี้ยงซื่อๆบ่ได้
อืมบ่แม่นว่า
เราต้องหาอาหารให้มันกินไขมันแทรกได้
อืม อืมบ่แม่นจะเอามาเลี้ยงฟางเลี้ยงหญ้าซื่อๆมันสิได้โลละ
บ่ได้
สองพัน
บ่เป็นแทรกแน่นอน
นี่คือความไม่เข้าใจหนึ่งละหลักการไม่กล้าปรับเปลี่ยนของชาวบ้าน
ครับ
ในเมื่องัวมันเป็นบ่เป็นราคางัวมันมันบ่แพงอะเนาะโอกาสดีแฮงช่วงนี้นะครับคือพ่อนี่ผมเชื่อใจอยู่ว่าคือสมก็สมหลอดทุกตัว
ช่วงนี้ครับ สำรวจทุกโต
อืมบ่ได้สมมาเลยเคขาเนาะออกมาก็จาก
แม่น
งัวลูกครึ่งงัวครึ่งๆกลางๆก็ออกมาก็ได้ลูกงามลูกดี เวลาเป็นราคาเนี่ย มันจะเป็นโอกาสทองของเฮา
คือแม่ แม่นี่ก็แม่นี่ให้ลูกงามนี่
อืม อืม
สองแม่นี่นอกนั้นก็พ่วมสมใหม่ม้วนให้ลูกบ่งามผมขายออกหมดแล้วครับ
นั่น <laughs> กล้าที่จะเปลี่ยนเนาะ
<laughs> ครับผมขายออกหมดแล้ว
กล้าที่จะเปลี่ยนอืม
งัวงัวที่ที่ดังเดิมนะไทยกลางนะครับผมเปลี่ยนออกหมดแล้ว
อืม เปลี่ยนออกกล้าที่จะเปลี่ยนเอาว่าไซใหญ่อ่าโค้งได้นะครับอัตราแลกเนื้อดีนี่มีโอกาสนี่คิดว่าสิไปหางัวเดือดลอยมาเลี้ยงอีกได้พอพ่อนี่
แม่นแม่นผมผมคิดอยากเลี้ยงอีกอยู่
<laughs> เออ
เอาตัวนี้น้อยลงแล้วก็เลี้ยงเลือดร้อยจักสองสามตัวอย่างสินะใครของเขาเลี้ยงสิบตัว
อืม ถูกต้อง แม่นปัตตานีพูนยามมันเป็นราคาพูน
ยามเป็นราคาแสนหนึ่งเขาไม่ต้องวางหลายดอกแสนหนึ่งแสนสองแสนห้านี่พ่อจบ
แม่น แล่น หัวตามกัน
ไม่ต้องเอาสองแสนห้าแสนคือเขาดอก
แล่นหัวตามกัน <laughs>
เอ้ยเลือดร้อยเลี้ยง
อันนี้ซื้อมาสามหมื่นคันเป็นราคาสุดๆอ่าคือคันมันขึ้นมาอีกเป็นราคาสุดๆก็ผมว่าบ่บ่บ่เกินบ่เกินเจ็ดหมื่นเพราะว่ามันเท่านำ
แม่นแม่นแม่น
ห้าหกหมื่นประมาณนี้แหละเนาะ
ลูกคมนี่เขาให้เก้าหมื่นเก้ายังว่าผมจะเอาแสนเอ็ด
ตอนนั้นคือตอนนั้นเออคือตอนนั้นแม่น
แมน ช่วงสองปีที่แล้วนี่ล่ะ
อ่าช่วงสองปีกว่าๆนิดๆก่อนมาลงเนาะ
แมน ในห้อยนั่นนะในห้อยลูกน้องเสียหมอนนั่นละ
<laughs> ลูกน้องเสียหมอน
ตาหยังอยู่นั่นนะโดนลำนั่นนะ
เออเออ
ไม่ให้ขาดกันพันหนึ่งนะ
เอ้ย <laughs> เออนี่แหละ
แม่บ้านเพิ่นก็อยากเห็นแม่บ้านนั่นล่ะเพิ่นว่าโอ้ยพ่อเอ้ยว่าขันสิเปลี่ยนพันธุกรรมก็เอาแมวงามใหญ่ๆไว้ซะก่อน
อืมอืม แม่น
หามันขึ้นมาอีกว่าซั่นก็เลยเอาไว้
จังซี่งามใหญ่อยู่แต่ว่าความความที่มันมันบ่แม่นเลือดร้อยนี่จังซี่มันเป็นลูกกระทบมันใหญ่อยู่แล้ว
แม่ลูกกระทบตัวนี้ลูกกระทบ
อ่ามันเป็นลูกกระทบ แต่ถ้าเกิดว่ารักที่จะพัฒนาแบบเลือดร้อยบามันเลือดร้อยเขาต้องกล้าเปลี่ยน
หัวลานตอนช่วงหนึ่งลูกกระทบมันมันแพงนี่เนาะ
แม่นครับเพราะว่าตอนนั้นงัว
ลูกกระทบนี่อุ้ย
อ่างัวบักบอยอุบลดัง
โคมละแสนสองโคมละแสนเอ็ด
จังซี่เนี่ย แม่นครับจังซี่นี่ แสนกว่าละดีบ่ดีแต่ว่าสีมันบ่ได้แค่นั้นเองตัวนี้
แม่นตัวนี้สีมันบ่ค่อยได้
คันเป็นสีสีคืออีตัวนั่นนั่นนั่น
เข้มๆเนาะ
แม่นจังซั่นบ่ว่ากันแสนแปด ก็จักสิว่าจังไดแล้วกันคือตัวตัวริมอยู่ไกลๆพุ่นนะ
แต่ก็ภูมิใจอยู่ครับเพราะว่าเลี้ยงงัวราคาหมื่นได้แสนนี่บ่ได้ขายกระซังแต่เขาเคยให้แล้ว <laughs> บ่ได้เสียใจหรอก
เขาเคยให้ก็ภูมิใจแล้วใช่ไหม
เขาเคยให้ สองตัวเขาเคยให้แล้วแต่ตัวนี้เก้าหมื่นเก้ายังเออเราก็มีงัวแสนเหมือนกัน <laughs>
แต่ว่ามันไม่ได้เงินเขาเพราะว่าเราไม่ขายโอ
แต่มันไม่ได้เงิน แต่มันก็ยังผมว่ามีความหวังอีกอยู่
้ อืม
มีความหวังอยู่
มันก็ขึ้นครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นอันไหนที่มันลงแล้วมันก็ขึ้นเป็นธรรมดา
แมน แมน
อันไหนมันขึ้นสุดๆมันก็ลงมาเป็นธรรมดา
แมน
เนาะมันเป็นวัฏจักรครับ
ก็ต้องทำใจอ่ะ เฮากำหนด
มันก็บ่แม่นพึ่งมาลงบ่แม่นพึ่งมาเป็นเทื่อเดียวมันก็เป็นมาจังซี่ล่ะ
มันเป็นมันสิเรื่อยๆเนาะ
แม่นจังซั่นงัวหูตอนนั้นมันบ่ตายกันดอก
แมน
แพงๆแม่นบ่ล่ะ เออเอาท่านก็ท่านเอาบ่ท่านก็ค่าคอคือกัน
<laughs> มันก็พ่อมันก็พ่อๆกันกับหัวหูล่ะ
ถูกต้อง มันก็ค่าคอคือกันแล้วผู้ใดโลกเอาเอาบ่ท่านตอนนั้นเนาะ
แมน
มันอยู่ที่กลไกการตลาดนำนะครับสำคัญคือต้องศึกษา บ่เห็นบ่แม่นเห็นเขาเฮ็ดเนี่ยเขาได้ละ สิไปเฮ็ดนำเขาโลดจังซี่นะ มันต้องศึกษาเด้
แมน
อืม
ผมนี่แหละเป็นคนเฮ็ดมาจากกรุงเทพนี่เห็นเขาเฮ็ดก็เฮ็ดนำเขานี่
เออนี่
มันแบบความมักนำน่ะนะ
อ่าแต่ถ้าอันอันนี้ความมัก
มักแต่บ่ศึกษา
บ่ศึกษา
นี่แหละความบกพร่องนี่ล่ะ
แต่ก็ยังดีก็ยังพัฒนากล้าเปลี่ยนนี่
ก็เลย
ถามว่ามันได้เงินคือเขาบ่มันก็บ่ได้แล้วแนวบ่ขาย
ซื้อสอง ซื้อตัวนี้ก็ตัวนี้ว่า
เออเออ
ตัวนี้แปดหมื่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเลยนะแปดหมื่น
เออ
โอ้ย
ก็ซื้อไว้มันก็ได้ความสุขตัวละเพิ่นว่าเป็นความสุขเพิ่นเนาะ
ครับ ความสุข
เออเอาขอบคุณหลายๆที่ได้คุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ครับผม ครับ
นะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่เลาะเป็นเลาะ channel นะครับที่ช่อง YouTube แล้วก็ที่ แฟนเพจด้วยนะครับ
ชื่อชื่อ
ชื่อช่องเลาะเป็นเลาะ
เลาะไปเลาะเออเดี๋ยวจะเปิดเบิ้งสวัสดีครับ
channel ครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับนี่นะครับอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อครับขอบคุณมาก
<laughs> เลาะไปเลาะ channel เนาะ ครับผมครับ
พอกันคลิปใหม่ครับพี่น้องนะครับคลิปนี้สำบายดีมีแห้งสวัสดีครับ